เออนี่นายปราบ เราอยากจะถามความรู้สึกของนายปราบว่านายปราบมีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชน พบกับความสุขกันอีกครั้ง นายปราบ นายปราบ ก็โดดให้ ปราบทำไมมันก้มนะเจ้าค่ะ ให้หนังลืมอยู่ ใจลอยไปตึงน้อยนายปราบ ไม่คิดเลื่อยเปื่อย ว่าปั้มพอดีลืมเม็ด ไม่ได้ใจเม็ดนะ เดือดร้อนนะ เตรียมโควิดนี่ละบาดนี้ ผมกับเมียกับไม่ได้ก้าวแก่กันใช่แล้ว อย่าว่าแต่ก้าวแก่หน้าตาก็ไม่ไก่เห็นกันใช่แล้ว ใจแม่อยู่ตลอดเวลา อันนี้ ทีนี้กลางคืนเราเราทำตายพอก้าวแก่เมียมั่ง มันเอาตีนแต่หลาไว้ อย่าก้าวมาเก๋ๆเว้นระยะต้องเม็ดกี่กาดโควิดกี่กาดโควิด ไอเรานี่นอนใกล้ควิดอยู่จำนึกได้ละ เปลี่ยนกันในเมียกันนี่ หลังทีมจัดลูกแมวใจเลยแต่เป็นไม่ได้ แต่ถึงลูกแมวหนูก้าวใจว่าหนูอยู่หรือแต่ไม่กลัวพอละผม เปลี่ยนกันนะ เราวิต้าว่าในพระมีความรู้สึกปันปลื้มมังกับเหตุการณ์บ้านเมืองกับเอารูระปาบเดิมนี่ใจนะเจ้าค่ะ คนที่ก้นไม่ตดดูพี่นนท์ประชาชนรุนขึ้นถึงได้แต่หนังก้อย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 ก้น ก้อยแล้วก้อยแล้วไม่มีก้นเลยเห็นแต่แต่ตัวล้วน ลุงขึ้นถึงแต่เปิ้น ลุงขึ้นแต่เปิ้น ไม่มีก้นเลย พอก้นตดอย่าว่าแต่ พี่น้องประชาชนอย่าว่าแต่คนกบเกียดในหน้าก็ลองกันเตือนจะมดทำกลางตองกลางหน้าด้วยความดีอกดีใจ กบก็เหมือนพอได้น้ำดอกมากาอยู่ปากรูกันนี่ลอง ลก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  กองบนนี้ปีกันต่อได้เมีย ลกเลย ทีนี้พอกบลองบันนั้นก็ตึงโลเกียดเลย เนบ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  คือตาดกแล้วก็ต้อนในบันนั้นเนี่ย ตึงปาดเลย แควก แควก ตึงอืองาง อาก็ตามึง อาก็ตามึง ตึงกงที่นี่ปลักให้กงกง โรนับอาชาติ พอดีกล่าวกระหม่อมจบเปจัด เป็นหม้อไม่จัดเปนี่ จัดเปจัดตาจัดตั้งไล่ที่เป็นอาหารมนุษย์ด้วยกันตั้งหมดตั้งจิน ไม่ว่าหมดจังหลอกเล่นเล่นลิ้น กินได้ตั้งมดตั้งเป จัดเปจัดตาจังจัดตั้งได้ กัวกะได้ตอมกะดี จัดเปจัดตาจัดตั้งไล่เป็นไวจริงเล่นเลยกลางกอก เรือกินไม่ได้ เดี๋ยวนี้พี่น้องประชาชนต่างก็มีความทุกข์มีความทุกข์กันเพราะมันมีสิ่งประหลาดเกิดมันม่อมเมหลักจังดวงแก้วลอยมาติดอยู่ยอดปราสาท พอดวงแก้วดวงนั้นลอยมาติดอยู่ยอดปราสาท ก้นกว่าอากาศก็ตก ทุกตามฤดูกาล มีน้ำตำเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวลังงูกันมาจังเตี้ย ไอ้ไรลังงู ลังเลยมั้งอันนี้ เลยกับงูไกลๆกัน คราวนี้มันนักท่องเที่ยวลังเลยมาอยู่บ้านเมืองทำให้เอินจะปัด เดี๋ยวนี้ม่อมพอเห็นไม้บ้านเมืองเราลงเล่มเกิดขึ้นมันดอกเอ็ด เออ ลงเจือดเป็ดกะลอดต้น ตรงไหนโรงเจือดเป็ดที่มึงว่าบังกะโลอ๋อ อันโรงเจือดเป็ดเออแต่เด่นจีดป้าแม่ไม้ไปเจือดกันตรงนั้นนะ บังกะโลนะ ทีนี้ม่อมปอต้องนึกกันแล้วเกิดโรงแรมขึ้นมาเองมาเองเป็นการสร้างเงินสร้างงานให้พี่น้องประชาชนขึ้นเองนะ ตอนในโรงแรมมันไม่ใช่มีแต่เจ้าก้องมันเดียว ในผู้จัดการนะ ในพนักงานทำความสะอาดพนักงานรักษาความปลอดภัยในบ่อยในคุก อันนี้ เดี๋ยวนี้เห็นจะปลัดนักท่องเที่ยวลั่งไหลกันมาลุยเมกาใกล้ข้าวแกงดีอกดีใจจังหวะ เดี๋ยวนี้ข้าวแกงใกล้วันแต่อร่อยจาน ใกล้ดี ทีนี้เมื่อข้าวแกงใกล้ดีมั่มพอต้องคิดว่าสิ่งประกอบก็ต้องใกล้ดีกัน กิมินดีปลีว่าเมื่อเตรียม อันนี้น้ำเต้าโลโก้กี้ปลา ตอนในข้าวแกงไม่ใจมีแต่ เนื้อกับปลาเดียว เดี๋ยวนี้เจ้าเกษตรกรปลูกปักป่าไปใกล้ คนหนึ่งยี่สิบเก่งสามสิบเก่งป่าไปใกล้บุ่มเดียวเหมือนกับป่าไปตีกอง ใกล้จ้า พิษกับตีกอนหนังกว้าวเยี่ยวแล้วเยี่ยวลาวเยี่ยวเลยวังอีใกล้ได้โอ้โหหนังกว้าวกันอยู่ เดี๋ยวนี้ใกล้ดีไปหมด แต่ว่าเมียเก่ากระหม่อมและใกล้นุ่มจีนวันจ้ามโลใกล้ไม่หมด ใจปันพรัวเมียนายปราบ ไม่ไกลหมาหนังกินอยู่ เล่เมียป้อม ปั้นเพื่อเมียนายปราบ โยมันกับพี่ลุดโลกงั้นเนี่ย ไปในวัดว่าปลาจวดน้ำกันเจ้า คิดว่าพี่มาก็จวนบุญ โยปั้นพรูเลยหายายป้อมแล่น ไก่นุ่มจีนบันจ้ามโลไม่มดก้องไม่เคยหานหนังกิน แต่ว่าเมียครูนุตาต้นนูก็ใกล้ วันจ้าจิบโลก็ใกล้ดี เมียครูโยดีๆมีการศึกษาดีๆก็จะจักกีตมาหากิน ว่าเจ้าอาบน้ำตบเปง เรียบร้อยแล้วใจเสื้อยืดบางบาง เสื้อในไม่ใจเห็นว่านุ่มหลางล่าง นุ่งปลาตุ้งกางเกงในไม่นุ่งแล้วหนังใกล้นุ่มจีนหนังไอ้กลางหลางเล็บน้อยๆอยู่อาไก โอ้พอลุงกันติ้งว่าโบปาด หนังลานนุ่มจีนว่าเมื่อนี้อักกันนะ ที่มาหนังกินนุ่มจีนกินไม่กินไม่รู้มาจองเลยเมกากันดิ ทีนี้ผมแรงกับเมียผมว่าน้องต้องทำให้เหมือนเมียกูนู้ตา เล็บเล็บอยู่อาไกก็มั่งที่ ถึงเมียผมทำไรมันทำให้เลือดเปือนนกองมันหน้าเล็บไปเลย ปลื้อปล่อยไอ้ว่องทีเดียว โอ้พอว่างานแล้วอืดจะหมด โบติมากินลมจีนแมงวันเป็น โบรถเครื่องจนกัน ตายหน้าด่านจ้องนะ ก็มาถึงหน้าด่านนุ่มจีนเมียป้อม ตั้งก้นตั้งบิดปิดตาว่าแก้แก้ไปปอบปนแมงวันไปจ้ะ ป้องก็ตั้งอยู่จ้องจอบ เวทนากูเล่เมียนายปราบฮะ เวทนา แล้วโยนน่ากลัวทำตัวน่าเกลียดจดปลด น้ำไม่อาบควันไม่เปลงเปลงไม่ตาป้อมไม่วี่ ไม่ลาง คืนนั้นนอนกับป้อมมิ้นตั้งคืนป้อมว่ามิ้นไรพอเตือนกันตึงมิ้น เตือนกันตึงมิ้น ป้อมยกขึ้นเปิดไฟเล่ไอ้ยา เรือก็เปิดปรับดมไว้ปลายตีน หนุ่งป้าจมบอกกางเกงในไม่หนุ่งปัดลมเปิดปลาตุ้งขึ้นไหวก็ นอนจีก้าปัดลมตกอยู่ว่อว่อว่อว่ามิ้นจนรุงเนี่ย เจจ้ากันได้พระผู้ไอ้คนยิ่งที่ไม่ระมัดระวังตัวเจจ้า เรื่องเราก็เมื่อเลยนายพระผู้อย่าว่าแต่บ้านนายพระ จริงไม่ระมัดระวังตัวเมื่อเราเกลียดไอ้ไรที่ว่า เอ้ยใช่นะ เอ้ยมั่ง เอ้ยมั่งใช่นะเราว่ายันไม่เต่าเดยเราเราเกลียดที่ตดใส่ป้าปุ๋ย มิ้นนานตอดแต่ปลอกดินมันออกรับไม่ตอด มันเดี๋ยววนอยู่ในอัน แล้วมันมิ่นเปรกเปรกแล้วนายปราบพอมันบ้านมาไล่ด่านเฮ้ยไม่เรียกอีเล้งกันแล้วเอ้ย ไอ้ตันว่านู่กะแม่เอ้ย เรากระหม่อมมาเรากระหม่อมตุลาก่อนดีวะ ตุลาม่อมปอตุลาม่อมเม เจ้าประนูตังกาวก็พอแล้วในในในปราบต่อเจ้าปะปานี้ปบกันแล้วเอ๊ะไป เฮ้ยแม่มันหานะปลื้อล่ะ พ่อใจรังหน้าเรื่องเอิญจะพูดการลุยมาพูดสิ่งที่ไรใต้ดานี่กูเลย ใหญ่บ้านเล็กตีไปอยู่ไหนปราบเราโตโก้กันได้กับไปปราบ